ครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับทุกสถานีผม Prawit Piromrerk นะครับเรือเตลตลาดเวเด็กเสด็จกิโลกอฟนะครับ เช้าวันนี้วันที่1มกราคมพุทธศักราช2566นะครับวันนี้ก็เป็น วันแรกของปี 2566 นะครับข้อขอหนึ่งก็ขอ อาราธนาพระ พุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในแต่ละคนและโลกนะครับในแต่ละคนและโลกเอง จะดลบันดาลให้ท่านนะครับ มีสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับที่ แข็งแรงนะครับมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำรวยด้วยเงินทองนะครับไม่เจ็บไม่จนนะ ทุกท่านทุกสถานีนะครับในเช้าวันนี้ผม อยู่ที่โครงการหนองเสือข้าโมเดลนะครับซึ่งเราได้ทำการจะปลูกปาล์มน้ำมันที่นี่นะครับประมาณพื้นที่ประมาณ5ไร่นะครับทดลองปลูกในเบื้องต้นนี้ก่อนในแหล่งณที่นี่นะครับอยู่ในเขตตำบลเขาน้อยอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ใกล้ๆแหล่งท่องเที่ยวมากมายในย่านนี้นะครับ <laughs> ตั้งแต่วัดตำเสือวัดตำเขาน้อยนะครับ วัดตำแก้ว มีนาคาเฟ่อะไรต่างๆเต็มไปหมดในทุ่งนาย่านนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมก็มารับแสงวันใหม่นะครับมารับแสงวันใหม่ของปีใหม่ณในทุ่งนาแห่งนี้นะครับเพื่อ จะได้ปฐมฤกษ์ <laughs> เปิดปฐมฤกษ์ว่าอย่างน้อยก็ในปี 2515 ข้าพเจ้านั้นก็ได้รับแสงใหม่แล้วนะครับยังไงก็ใครที่ยังอยู่ในที่ร่มที่มืดอะไรต่างๆก็ตามนะครับรีบๆออกมานะครับเพื่อรับแสงวันใหม่ แต่ ตะวันจะขึ้นทางด้านนี้ทางวัดตำเสือตำเขาน้อยนะครับ ก็ยังไงก็รีบๆตื่นกันขึ้นมาเพื่อรับแสงใหม่เพื่อสร้างอนาคตและชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะครับขอให้ดีค่อยดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะในปี 2566 นี้เราต้องต่อสู้ต้องท้าทายในหลายเรื่องหลายอย่างทีเดียวนะครับก็มาดูกันว่าเราจะสู้เราต้องมาคิดการวางแผนว่าเราจะสู้กับชีวิตต่อไปอย่างไรกับคุณท่านบนใจนพลกลางด้วยนะปากช่องบนใจสบายดีนะครับท่านสุชาติดวงจริงนะจังหวัดตรังเนาะติดตามกันวันนี้ผมอยู่ในทุ่งนาวันนี้มันไม่ที่ตั้งมันหมุนไม่ได้นะ มันจะหมุนยังไงเราตั้งกันที่ไม้ไผ่นะ <laughs> ก็กันแบบธรรมชาตินะครับอย่างน้อยก็ท่านก็จะได้เห็นเรื่องราวต่างๆที่ผมได้นำเสนอกันมา ทุกวันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็เลย มาร่วมอวยพรมาร่วมส่งกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับเพื่อจะได้ทราบเพื่อจะได้ ต่อสู้ กับชีวิตต่อไปใน ปี 2566 ผมว่าใครเดินทางมาถึงณวันนี้รอดตายจากโควิด -19 รอดตายจากเรื่องราวต่างๆมารอดชีวิตมาได้ท่านเราเดินทางมาถึงณวันนี้ได้ก็จะต้องเดินข้ามต่อไปอีกปีหนึ่งนะครับข้ามต่อไปได้แต่ละปีแต่ละปีนะครับ ที่นี่คือที่ท่านเห็นอันนี้ก็คือร่องคือทุ่งที่นี่เป็นทุ่งนาในระบบชลประทานถึงเวลาก็จะปล่อยน้ำเข้ามาทำนาให้กับเกษตรกรในย่านนี้ทั้งหมดนะครับเราอยู่เหนือเขื่อนแม่กลอง200 เมตรเท่านั้นเองนะครับพอก็ปล่อยน้ำมาเราก็จะทำนาตอนนี้ที่บ้านนั้นก็ ในย่านนี้ถ้าน้ำมากน้ำในเขื่อนศรีนครินทร์ในเขื่อนวัชรกรที่ ด้านบนมากก็จะได้รับพี่น้องที่นี่ก็จะได้ทำนาปรังกันมาอย่างยาวนานนะครับที่บ้านนี้ทำนานะมาคิดว่าน่าจะ40 กว่าปีแล้วนะครับในระยะแรกตอนชลประทานเข้ามาใหม่ก็จะทำไร่อ้อยกันณวันนี้อ้อยมันไม่มีแล้วในพื้นที่ ที่นี่ไม่มีแล้วมันปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่นาพื้นที่สวนพื้นที่รีสอร์ทพื้นที่ เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวมากกว่านะครับหลังจากนี้ไปก็ที่นี่เราทำนามามันไม่ประสบความสำเร็จ คำว่าไม่ประสบความสำเร็จก็คือมัน อาชีพทำนาก็คือกระดูกสันหลังของชาติที่ได้ชื่อที่ได้รับการยกย่องมาอย่างยาวนานมันก็ได้รับการยกย่องต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งไม่ว่าเกษตรกรเราก็ต้องต่อสู้กันเรื่องของ ต้นทุนที่สูงขึ้นจะด้วยเรื่องปุ๋ยเราบอกว่าจะต้องปรับปรุงดินใช้ ไอ้หินทรีย์ใช้ขี้วัวขี้ไก่มันก็ไม่ได้อีกนะครับ ดินมันเราทำมาเป็นเวลา40 ปี 50 ปีมันก็เสื่อมสลายหมดแล้วมันก็ต้องบวกปุ๋ยเพิ่มขึ้นไปปีแรกก็อาจจะใช้ปุ๋ยยูเรีย ครึ่งกิโลครึ่งกระสอบต่อมาก็1กระสอบนี่1กระสอบก็จะไม่ค่อยอยู่ละนะครับไม่ค่อยสวยงามนะ <laughs> ว่าตามนะยาฆ่ายาฆ่าหญ้ายาฆ่าปราบศัตรูพืช อะไรต่างๆนี่จะไม่หมดที่ต้นทุนที่จะต้องสูงขึ้นค่าน้ำมันก็สูงขึ้นค่าไถค่าคราดค่าหว่านค่าเก็บค่าเกี่ยวสูงขึ้นผมเลยคิดว่าถ้าเราอยู่ต่อไปอย่างเนี้ย มันก็ไม่รู้ทำไปทำไม <laughs> พูดกันได้พูดกันตามหลักเศรษฐศาสตร์คือไม่รู้ทำไปทำไมทำเพื่อไอ้ได้ชื่อว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติทำเพื่อได้เป็นเกษตรกรเป็นชาวนาผู้ที่ทำมาปลูกข้าวเลี้ยงคนทั้งโลกอันนี้เราก็ต้องพับใส่กระเป๋าไว้ก่อนก็ต้องมาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนว่าเราจะปลูกพืชอะไรที่มันหนึ่งมันลงทุนไม่อาจจะลงทุนมากล่ะแต่ว่า มันไม่เหนื่อยมากเกินไป <laughs> ในวันที่เราอายุมากขึ้นมันอาจจะไม่เหนื่อยมากเกินไปแล้วก็ลองดูนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้เรื่องได้ราวหรือเปล่านะครับก็คอยกำลังใจซึ่งกันและกันผมจะปลูกปาล์มที่นี่ครับประมาณ5 ไร่นะครับก็คำนวณไปแล้วคือไร่หนึ่งมันมี22ต้นนะครับก็ พื้นที่มันเป็นสี่เหลี่ยม อย่างดิบดีก็เลยตีตารางแล้วก็เริ่มปักแนว นะครับก็ไร่หนึ่ง22ต้นหน้าไร่ก็ 110 ต้นนะครับ คือเราคาดหวังว่าในวันที่เราสูงอายุมากขึ้น สูงวัยขึ้นนะครับเรี่ยวแรงไม่ค่อยมีทีนี้การทำนาลูกหลานมันก็คงจะไม่ <laughs> ก็คงอยากมาทำเหมือนเราที่ต้องคอยดูแลน้ำดูแลท่ามันก็คงไม่เอาแล้วผมพูดง่ายๆอย่างนี้มันก็คงไม่เอา ก็เลยต้องยุบไปทำที่มัน ไม่ต้องออกแรงมากก็แล้วกันใช้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรยนต์กลไก ส่วนที่นาก็ไม่ได้ทิ้งนะครับที่นาก็เว้นไว้ประมาณ ในแนวนี้ก็ประมาณสัก4 ไร่ก็น่าจะพอกินสำหรับลูกหลานคือยังไงเราก็ต้องผมเรียนเมื่อวานมีคนมา ดูที่นี่แหละผมก็เลยแนะนำไปว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าท่านมีทุ่งนาก็อย่าเพิ่ง ทำอย่างใดอย่างหนึ่งสมดยังไงแล้วก็ต้องน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ได้พระราชทานไว้ในเรื่องของทฤษฎีใหม่ที่ท่านจะต้องมีนามีแหล่งน้ำมีอะไรพวกนี้ต้องสมบูรณ์จริงๆจะไปหวังพึ่งพาสภาพอากาศบน ท้องฟ้าอะไรนี้มันก็ไม่ได้หรอกครับมันไม่ณวันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงไปแล้ววันนี้ที่นี่อยู่ในระบบชลประทานก็จริงแต่ว่า แล้งมา หลายวันมากนะครับ แล้งมาอย่าง ผมคิดว่าน่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนมานะครับก็แล้งมาตลอดนะครับแล้งมาตลอดไม่ได้ดีขึ้นเลยไม่มีร่องรอยฝนตกเลยนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่เราต้องคิดว่าการทำการเกษตรในยุคต่อไป นั้น ในยุคต่อไปเราต้องมีแหล่งน้ำมีอะไรที่ดีจริงๆอ่ะ เราต้องมีคือต้องมีเรื่องของแหล่งน้ำส่วนตัวเรื่องของอะไรต่างๆเป็นเรื่องของ ในพื้นที่ของตัวเองนะครับ ดังนั้นก็จึงผมว่าเลยต้องเว้นพื้นที่ไว้สำหรับการ ทำนาอย่างน้อยก็เราจะ ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้มีข้าวกินนะครับขอให้มีข้าวกิน <laughs> ขอให้มีข้าวกินนี่ก็ผมว่าคนเราก็น่าจะผ่านนั่นแหละ เดี๋ยวผมไม่ดูวิวทิวทัศน์วัดถ้ำเสือนะครับ ที่ท่านเห็นนี่ก็คือน่าจะเป็น นี่ครับแสงแรกของ ดวงอาทิตย์นะครับที่โผล่ขึ้นมาจาก ข้างวัดถ้ำเสือถ้ำเขาน้อยในเขตอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับกำลังโผล่เหลืองออกมาแล้วก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมารับแสง <laughs> วันใหม่ของปีใหม่กันนะครับ สำหรับเรื่องของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้นะครับที่ในย่านนี้นะครับเป็นย่านท่องเที่ยวในเขตตำบลเขาน้อยตำบลม่วงจุ่มอำเภอท่าม่วงซึ่งอยู่เหนือเขื่อน แม่กลองนะครับที่ขวางกั้นแม่น้ำแม่กลองอยู่ณ ตอนนี้ณเวลานี้นะเมื่อวานนี้โอ้โหผม เคยใช้ชีวิตอย่างโตบตรุกจะเข้าจะออกก็ถือว่าอยู่ในอ่างไกลความเจริญนะครับอ่างในชนบทในถนนสายรองลงมาเยอะ แต่ปรากฏว่าเนื่องจากเกิดแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาที่นี่นะครับหลายจุดหลายเรื่องราว จะเป็นวัดถ้ำเสือถ้ำเขาน้อยที่ท่านเห็นอยู่ในภาพนี้ในย่านนี้มีมากจริงๆทั้งร้านอาหารทั้ง คาเฟ่อะไรต่างๆนะครับเต็มไปหมดทำให้รถเมื่อวานนี้หนาแน่นมากพินประชากรเข้ามา ท่องเที่ยวติดยิ่งกว่าในกรุงเทพมหานครผมนี่อยู่ในทุ่งนาจะออกไปถนนหลักสายใหญ่นี่แทบจะไม่ไหวนะครับเต็มไปหมดนะครับอันนี้ก็คือน่ายินดีว่า แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับได้มีผู้คนพวกเราก็ได้เริ่มเดินทางกันมากขึ้นนะครับ นี่คือการไลฟ์สดในช่วงของวันต้นปี 2566 นะครับนี่คือวิวทิวทัศน์ของวัดถ้ำเสือถ้ำเขาน้อยที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่ง เขาอยู่ใกล้ๆกับ โครงการที่ผมได้ดำเนินการอยู่นะครับคือโครงการบ้านหนองเสือข้าโมเดลซึ่งเราได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมา ปรับใช้นะครับในพื้นที่ของเรานะครับในวันที่เราต้องต่อสู้กับเศรษฐกิจในวันที่เราต้องต่อสู้กับภัยพิบัติโรคร้ายต่างๆนะครับ ยังไงก็ผม เขาต้องติดตามมานะครับว่าหลังจากนี้ผมคาดว่าที่ตรงนี้นะครับเราเรื่องการทำสวนปาล์มน้ำมันนะครับก็ รอวันที่น้ำ ระบบชลประทานปล่อยน้ำมาแล้วผมก็จะปล่อยน้ำเข้ามาในร่องนี้เต็มก่อนสร้างความชุ่มชื้นในดินแล้วค่อยปลูกปาล์มนะ <laughs> นะครับแต่ที่นี่เราไม่ต้องกังวลที่บ้านนี่มีบ่อบาดาลอยู่ 3-4 บ่อนะครับก็คงลากท่อลากอะไรเข้ามาใกล้ๆให้น้ำได้ในหน้าแล้งแต่ก็คิดว่าคงไม่รีบร้อนอะไรก็รอการปล่อยน้ำมาเพื่อดินในพื้นดินทั้งหมดเนี่ยครับมันจะได้ปรับ มันจะได้ ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นไว้นะครับเราก็ไม่ต้องไป ปั๊มน้ำสูบน้ำมากเกินไปนะครับ ครับสำหรับเช้าวันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านทุกสถานีนะครับที่เข้าติดตามรับชมท่านชินวัตรท่านขวัญใจสุเงิน นะครับท่านหลายๆท่านทีเดียวนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วนี่คือแสงใหม่ ล่าสุดแสงของปีใหม่นะครับดวงตะวันก็เริ่ม เฉียดฉิวเข้ามาใน ใกล้ๆนะครับใกล้ๆวัดถ้ำเสือถ้ำเขาน้อยนี่ครับกำลังโผล่ขึ้นมา ใครหลายท่านผมเข้าใจว่าหลายท่านทั่วประเทศนะครับก็คงเดินทางมาที่นี่แล้วเพราะถ้าท่านเดินทางมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดแรกๆที่ ผู้พามาเที่ยวแล้วกัน <laughs> ผู้นำพาจะแวะเดินทาง มาที่วัดนี้ก่อนแล้วก็จะเดินทางต่อไปในย่านนี้ แล้วก็จะไปลงแพแล้วก็จะไปต่อในจุดอื่นๆของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ในเช้าวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีชีวิตสุขใสสมบูรณ์เหมือนแสงตะวันที่กำลังโผล่อยู่ณขณะนี้นะครับกำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ติดตามกันสำหรับ เรื่องราวต่างๆก็ติดตามกันนะครับใน สองทุ่มครึ่งถ้าไม่ไปไหนอย่างไรก็ติดตามกันใน Facebook Live จะได้นำเรื่องราวต่างๆในโครงการบ้านหนองตะกร้าโมเดลจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงนกเรื่องของการ ทำนาเรื่องของการปรับเปลี่ยนพื้นที่เรื่องของการปลูกปาล์มน้ำมันซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่เราจะมาทดลองปลูกที่นี่นะครับตอนนี้ก็พันปาล์ม ได้เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานที่ก็ขุดเรียบร้อยแล้วรอแต่ <laughs> พื้นดินมันชุ่มฉ่ำอีกสักหน่อยตอนนั้นเองนะครับก็คงไม่ต้องรอถึงเดือนพฤษภามิถุนาเพราะที่นี่เดี๋ยวสักพักก็ปล่อยน้ำเข้ามาแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านทุกสถานีนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความร่ำรวยตลอดปี 2566 และตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ